แทบไม่น่าเชื่อ แค่วางสิ่งนี้ลงบนสะดือ จะช่วยบรรเทาไข้หวัด อาการไอปวดท้องได้ คุณคงไม่เชื่อว่า วางสิ่งนี้ลงบนสะดือ จะช่วยบรรเทาไข้หวัด อาการไอ ปวดท้อง และปวดประจำเดือนให้กับคุณได้ เราขอนำเสนอหนึ่งในวิธีการรักษาพื้นบ้าน ที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ในการช่วยให้คุณเอาชนะโรคหวัด อาการไอ ปวดท้อง และปวดประจำเดือน เรากำลังพูดถึงขั้นตอนง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพ ซึ่งไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรมากมาย ทั้งหมดที่คุณต้องทำคือแช่สำลีลงในแอลกอฮอล์ 50% และวางมันลงบนสะดือของคุณ การรักษาด้วยวิธีนี้จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด อีกทั้งยังทำให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายอีกด้วย วิธีนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการใช้ยาทั่วไป ซึ่งสามารถนำมาใช้ในกรณีที่คุณกำลังเผชิญกับการอักเสบของกล้ามเนื้อ ไข้หวัด หรือไม่สบาย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นไข้หรือตัวร้อน แช่สำลีลงในแอลกอฮอล์เล็กน้อย ค่อยๆบีบเอาแอลกอฮอล์ส่วนเกินออก และวางมันลงบนสะดือของคุณ ทำให้สำลีอยู่คงที่ ด้วยการปิดด้วยผ้า หรือแผ่นพลาสติก คุณยังสามารถใช้วิธีนี้ในการบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่คุณต้องทำคือนอนลง และค่อยๆใช้มือของคุณเองกดสำลีลงบนสะดือ สำหรับการบรรเทาการเจ็บป่วย จากการเดินทางท่องเที่ยว หรืออาการปวดท้อง ก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ แต่คุณควรใส่เกลือเพิ่มลงไปอีกเล็กน้อย ที่มา Natural Healthcare for you com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ